สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะมาพูดถึงจังหวัดน่าน มีทั้งหมด สิบห้า อำเภอนะครับ จังหวัดน่านมีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง แต่ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองน่าน ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลในเวียง บ่อ ผาสิงห์ ชัยสถาน ถืมตอง เลือง นาซาว ดู่ใต้ กองควาย บ่อสวก และสะเนียน สอง อำเภอแม่จิม ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลหนองแดง หมอเมือง น้ำพาง น้ำปาย และแม่จิม สาม อำเภอบ้านหลวง ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านฟ้า ป่าคาหลวง สวด และบ้านพี สี่ อำเภอนาน้อย ประกอบไปด้วย เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลนาน้อย เชียงของ ศรีสะเกษ สถาน สันทะ บัวใหญ่ และน้ำตก ห้า อำเภอปัว ประกอบไปด้วย สิบสอง ตำบล ได้แก่ ตำบลสถาน ปัว แงง ศิลาแลง ศิลาเพชร อวน ชัยวัฒนา เจดีย์ชัย ภูคา สกาด วรนคร และป่ากลางครับ หก อำเภอท่าวังผา ประกอบไปด้วย สิบ ตำบล ได้แก่ ตำบลป่าคา ริม ผาตอ ยม ตาลชุม ศรีภูมิ จอมพระ แสนทอง ท่าวังผา และผาทองครับ เจ็ด อำเภอเวียงสา ประกอบไปด้วย สิบเจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลกลางเวียง ขึง ไหลน่าน ตาลชุม นาเหลือง ส้าน น้ำมวบ น้ำปั้ว ยาบผัวนา ปงสนุก อ่ายนาลัย สั้นนาหนองใหม่ แม่คะนิง แม่สาคร จอมจันทร์ ทุ่งสีทอง และแม่สา แปด อำเภอทุ่งช้าง ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลปอน งอบ และ และทุ่งช้าง เก้า อำเภอเชียงกลาง ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลเชียงกลาง เปือ เชียงคาน พระธาตุ พระพุทธบาท และพญาแก้ว สิบ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ประกอบไปด้วย สอง ตำบล ได้แก่ ตำบลห้วยโก๋น และขุนน่าน สิบเอ็ด อำเภอนาหมื่น ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลนาทะนุง บ่อแก้ว เมืองลี และปิงหลวง สิบสอง อำเภอสันติสุข ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลดู่พง ป่าแลวหลวง และพง สิบสาม อำเภอบ่อเกลือ ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลบ่อเกลือเหนือ บ่อเกลือใต้ ภูฟ้า และดงพญา สิบสี่ อำเภอภูเพียง ประกอบไปด้วย เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลม่วงตื๊ด นาปัง น้ำแก่น น้ำเกียน เมืองจัง ท่าน้าว และฝายแก้วครับ และสุดท้าย สิบห้า อำเภอสองแคว ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลนาไร่หลวง ยอด และชนแดนครับ และนี่ก็คือเขตในจังหวัดน่านมีทั้งหมด สิบห้า อำเภอนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ